สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับเจ้าชาย วันนี้ ก็ เราจะมาควยตัวใหญ่ๆด้วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ เรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับ พรรคเพื่อไทยด้วย พรรคก้าวไกล พิธาถูกบีบออกจากหัวหน้าพรรคไปเรียบร้อย พรรคเพื่อไทย คุณหมอชลน่าน รับ ผิดชอบคำพูด ลาออกจากหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคทั้งสองพรรคนี้นะครับทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทย ใครจะได้หัวหน้าพรรคก่อนกัน ใครจะได้กรรมการบริหารพรรคก่อนกันสองพรรคนี้นะมันนะ เอาอีกพรรคหนึ่ง ก็คือพรรคเพื่อไทยรับผิดชอบคำพูดไปเรียบร้อยแล้วคุณหมอชลน่าน ใครจะมองว่าโอ้ยรับ แหมลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วไปรับตำแหน่งใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคมันใหญ่กว่าตำแหน่งทางการเมืองนะ เพราะหัวหน้าพรรคมันรับผิดชอบ ทุกอย่าง ทีนี้ ทำไมถึงบอกมันใหญ่กว่า องค์กรก็ใหญ่แต่ยังสู้ความรับผิดชอบนับในพรรคไม่ได้ เข้าใจอย่างนี้ ถ้าพูดตามสิทธิจริงๆถ้าพูดการตามทำงานจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่รู้ร้อยพ่อพันแม่มารวมอยู่ที่นี่ไม่รู้ไอ้นี่มันแปลงร่างมาจากพรรคไหนไอ้นี่ไม่รู้มันสีไหนเข้ามาไอ้นี่มันมาสืบราชการรับไอ้นี่มันมาเพื่อเสี่ยมไอ้นี่มันเราไม่รู้ แต่การที่คุมพวกหนอนพวกเนี้ยยั่วเยี่ยอยู่ในพรรคเอาให้อยู่เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่า เปรียบเทียบง่ายๆผมนั่งเป็นเจ้ากระทรวง ผมยังมีปลัดกระทรวง ผมใช้งานได้แต่หัวหน้าพรรคมันต้องคนเดียวเลยนะ ก็มีเลขาธิการพรรคมีอะไรเหมือนกันแต่หัวหน้าพรรคมันต้องคุมใหญ่กว่าและต้องสิทธิ์ขาดอยู่ที่หัวหน้าพรรคด้วย แต่ทำ พอได้รับตำแหน่งเนี่ย มันก็จะแยกย่อยออกมาแล้วก็สั่ง เหมือนอย่างเงี้ยสมมติว่าผมทำงานเนี่ย นะฮะ ช่างภาพตากล้องผมมันไม่ดีแต่มันบังเอิญว่ามันมีหัวหน้าช่างภาพอยู่ ผมก็ต้องไปบอกไอ้หัวหน้าช่างภาพนะฝ่ายตัดต่อผมไม่ดีเนี่ย ผมเดินให้น้องมึงตัดต่อไม่ดีว่ะไอ้แบบนี้มันไม่ใช่นะ ก็ไม่ได้ผมต้องไปบอกไอ้คนที่มันคุมอีกทีหนึ่ง ฝ่ายห้อง MCR เฮ้ยภาพทำไมอย่างนี้วะสวิตชิ่งไม่ได้เรื่องเลยวะมันอย่างนี้เฮ้ย พี่เปลี่ยนเรื่องพูดแล้วภาพมันยังไม่เปลี่ยนภาพว่าอะไรบ้างเนี่ย ไปจี้แต่ละตัวก็ไม่ได้มันต้องไปคุยกับคนที่มันเป็นหัวหน้าแผนกนี้ด้วยนะครับเข้าใจไหมฮะ นี่ก็เหมือนกันเขารับผิดชอบแล้ว ด้วยการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่ได้หลายคนบอกมารับตำแหน่งใหญ่กว่าไม่ใช่ นะฮะเข้าใจนะ ทีนี้ก้าวไกลเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าเลขาธิการพรรคคือคุณธวัชชัยตุลาธนเนี่ย แกจะต้อง มานั่งคุมบังเหียนเองแล้วล่ะ มันส่งนัยยะมันบอกอะไรหลายๆอย่างถ้าคุณธวัชชัยจากเลขาธิการพรรคขึ้นมานั่งเป็นหัวหน้าพรรค มันบ่งบอกอะไรไหมฮะ มันสะท้อนย้อนหลังให้เห็นเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณธวัชชัยเนี่ย แกออกมาพูดบางทีแกก็พยายามจะพูดปกป้องพรรค ก็พูดบางทีก็ไม่อยากให้ เด็ดดอกบัวสะเทือนเข้าใจไหมฮะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น มันอึดอัด เราก็เลยมองเห็นว่าเอาละ พรรคก้าวไกลมีแนวโน้มแล้วล่ะว่าจะเป็นคุณธวัชชัยตุลาธนซึ่งผิด ฝาผิดแหวกผิดแนวที่หลายๆคนเก่งเอาไว้จะต้องเป็นสิริกัญญา ทีนี้มันก็จะมองสะท้อนปั๊บเห็นเลย แสดงว่าพิธาไม่ได้ลาออกเอง พิธาถูกบีบออก ด้วย การ ที่มีภาวะไม่ถึงภาวะผู้นำไม่ถึง ปลุกปั่นเก่งอย่างเดียว พูดแล้วลืม นะฮะปากพล่อย108 1,900โครงการกูพูดไปได้กูจำไม่ได้ กูสร้างภาพได้กูสีสันได้หมด กูทำไม่ได้ ไปหาเสียงกูก็ด่าเพื่อไทย ทั้งที่เพื่อไทยไม่ได้ไปแข่งอะไรกับมึง เข้าใจไหมฮะ ก็เหมือนไอ้สีโรดขอยืมสีโรดมาด้วยนะ ไอ้สีโรดก็นั่งอ่านข่าวโดนเขาถีบออกจากไว้มา แต่มาบอกเนี่ย ก้าวไกลตบหน้ารัฐบาล ชนะเลือกตั้งไอ้ควาย แกสไตล์หาบางทีเขาเรียกอาจารย์อาเจิญ มึงยังควายอยู่เลยนะ เพื่อไทยไม่ได้ลงแข่งเลยที่ระยองมึงฝ่ายค้านด้วยกันกับพรรคประชาธิปัตย์ เวลาจะพูดหัดมีวาวุฒิภาวะมีภาวะด้วยในคำที่ว่าเรียกว่าอาจารย์ มึงสื่อไร้ราคากระจอก ผมเป็นคนปากหมานะพูดตรงๆนะบอกไว้ก่อนพูดตรงๆ นะครับ ผมพูดตรงๆนะผมไม่อ้อมค้อมนะ ทีนี้การที่คุณชัยธวัชตุลาธนเนี่ย จะขึ้นคุมบังเหียนพรรคก้าวไกลเองเนี่ย แล้วก็ดึง ไอติมมานั่งเป็นโฆษกพรรคเนี่ย มันบอกให้เห็นว่าก้าวไกลถ้าอยู่แบบนี้เละ ไร้วุฒิภาวะ เอาแต่พวกกะโหลกกะลามาทำงานสร้างกระแสโยโยโยเอาใจวัยรุ่น เขารู้แล้วล่ะว่าเอาใจวัยรุ่นเอาใจคนใหม่แล้วเนี่ย เมื่อเวลาทำงานจริงๆแล้วมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ มันขาดวุฒิภาวะ มันไม่มีภาวะผู้นำไม่มีภาวะที่จะ รู้เลย ว่า4 8เป็นยังไงไม่รู้4ไม่รู้8เข้าใจยังครับ ทีนี้ เราก็มองไปเห็นว่าการที่จะ สลับร่างสร้างรักให้พรรคมันก้าวไกลไป เราเห็นชัด กลุ่มที่อยู่อนาคตใหม่เองเนี่ย ก็ไม่เอาพิธา ผมเคยพูดมาตลอด ธนาธรเนี่ย เขาเป็นคนตั้งพรรคมากับมือเขาทำทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้ ที่จะให้ธนาธรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก่อน เรื่องอะไรอ่ะกูลงทุนอ่ะ กูทำมาทุกอย่างมึงจะมา ขึ้นเป็นนายกก่อนกูไม่ได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมายถึงว่ามึงต้องเชื่อกูเข้าใจยังฮะ คำว่าอย่าลบหลู่หมายถึงว่ามึงต้องเชื่อกูนะอย่างนี้เข้าใจยังฮะ นี่แหละครับลองไปย้อนดูนะไอ้พวกด้อมๆมองๆทั้งหลายนะ ไอ้พวกด้อมๆมองๆนกขุนทองร้องกลู่เนี่ยนะครับ ไอ้พวกอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดเอากระจอกไหนส่องเนี่ยนะ ไปดูด้วย จะได้รู้ ขอแสดงความยินดี กับพรรคก้าวไกลที่ได้หัวหน้าพรรคอย่างคุณชัยธวัชตุลาธนด้วย แล้วเราก็จะรอดูว่าการทำงานกับคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของก้าวไกลนี่เป็นยังไงบ้าง เราเห็นสีสันของหัวหน้าพรรคเราก็รู้แล้วมีภาวะผู้นำ ทีนี้ก็รอดูพรรคเพื่อไทยแหละครับ ว่าใครจะมาเป็น ผู้นำพรรคว่าใครจะเป็นโฆษกว่าใครจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาตีความหมายพวกนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเพื่อไทยเป็นยังไงบ้าง นะเอาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ